การกรวดน้ำเป็นพิธีกรรมทางพุทธศาสนาที่มีความหมายลึกซึ้ง โดยมีจุดประสงค์เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่เราทำไว้ให้กับผู้ล่วงลับ ญาติพี่น้อง เจ้ากรรมนายเวร หรือแม้แต่เทวดาประจำตัว โดยใช้น้ำเป็นสื่อกลางและแผ่นดินเป็นพยานในการส่งต่อบุญนั้น ซึ่งผลของการกรวดน้ำมีหลายด้าน เช่น ช่วยให้ผู้ล่วงลับได้รับบุญ หากเขามีบุญสัมพันธ์กับเรา ก็จะได้รับผลบุญนั้นทันที เป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษหรือผู้มีพระคุณ ช่วยคลายเวรกรรมกับเจ้ากรรมนายเวร หากเราตั้งใจขออโหสิกรรม เสริมความสงบใจให้กับผู้กรวดน้ำเอง เพราะเป็นการตั้งจิตอธิษฐานด้วยความเมตตา การกรวดน้ำสามารถทำได้ทั้งแบบเปียกใช้น้ำจริง และแบบแห้ง พนมมืออธิษฐานโดยไม่ใช้น้ำ และควรทำทันทีหลังจากทำบุญหรือถวายสังฆทาน เพื่อให้ผู้ที่รอรับบุญได้รับในขณะนั้น อิทังเมยาตีนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย แปลว่าขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงเป็นสุข